นะครับผม นะครับผมเรื่องราวของการทาสีนะครับ นะครับเคลียร์พื้นให้ สะอาดก่อนนะครับผมแล้วก็ ตามด้วย สีรองพื้นนะครับ เพราะว่า รองรองพื้นไม่เสมอนี่จะทำให้ สีกระดำกระด่างนะครับ เป็น สิ่งจำเป็นนะครับเรื่องของการ รองพื้นแล้วก็ทำให้ สีที่ทาออกมาได้เสมอนะครับไม่ไม่เพี้ยนนะครับผม นะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ หรือว่ามา ปรึกษาหารือ นะครับยินดีนะครับเรื่องของการ ทำสีบ้านนะครับแล้วก็พวกสีรถยนต์นะครับผม ปรึกษาหารือกันได้นะครับ นะครับผมจะให้คำแนะนำนะครับผม นะครับสนใจก็ จะทาหรือว่าบ้านรถยนต์ก็ ทักมานะครับผมหรือว่าเบอร์โทร ติดต่อนะครับ นะครับผมศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดสองหกเจ็ดสองนะครับผม นะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดสองหกเจ็ดสองนะครับ นะครับผมศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดสองหกเจ็ดสองนะครับสีบ้านสีรถยนต์นะครับ อาคารนะครับตึก ไม้นะครับผม นะครับผม นะครับผม ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อ น้ำอะคริลิกนะครับเช็ดล้างได้นะครับ นะครับ เราก็ เราจะมาคุยกันเรื่องการ จับแปรงทาสีนะครับผม ลักษณะของการจับแปรงทาสีนะครับ ลักษณะของการจับแปรงทาสีนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผม นะครับผมจับเบาๆนะครับผมจับเบาๆมือเราสามารถที่จะพลิกซ้ายขวาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะครับผม นะครับผม นะครับผม ครับผมศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดสองหกเจ็ดสองครับผม